สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีแก้ปรินเตอร์นะครับ คือเครื่องลูกเชื่อมปรินเตอร์เครื่องแม่ไม่ได้นะครับ แล้วขึ้น error 0x0000011b อันนี้ error นี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าวิธีนี้ผมทำใน Windows 10 นะครับ แล้ว work แล้วก็ปรินเตอร์ที่เชื่อมแล้วมัน error แบบนี้ จะเป็นปรินเตอร์เครื่องเก่าๆนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมา ถ้าเครื่องใหม่นี้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเครื่องเก่าจะชอบมีปัญหาแบบนี้ วิธีแก้นะครับก็คือให้ไปเครื่องแม่ก่อนครับ เครื่องแม่ต้องไปแก้ ไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วพิมพ์ registry แล้วกดอันแรกเลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่เมนูนี้ อันนี้คือต้อง ถ้าใครขี้เกียจแบบคลิกคลิกคลิกหาก็ Copy ไปวางได้เลยครับ ผมดู ผ่าน URL มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สังเกตเป็น HKEY local machine เราก็วางตั้งแต่ตรงนี้ไปครับ slash ตรงนี้แล้วกด enter ไปเมนู print จากนั้นให้ไปสร้างคลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ new ไปที่ dword 32 bit value คลิกไปนะครับ จากนั้นให้ไป rename ครับ คือเปลี่ยนชื่อมัน เปลี่ยนชื่อก็คือตามนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ ชื่ออาจจะยาวนิดนึง rename แล้วก็วางปั๊บชื่อเป็นประมาณนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไป แล้วก็ใส่ค่าศูนย์นะครับ แต่ค่าเดิมของมันก็คือเป็นศูนย์อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องแก้ครับ กดโอเคไปเลย แล้วก็ restart เครื่องแม่นะครับ restart หนึ่งทีแล้วก็มาเช็คใหม่ ส่วนใครไม่อยาก restart เครื่องนะครับ เราก็ไปที่สตาร์ทนะครับแล้วพิมพ์คำว่า service ก็คือไป restart service แทน ถ้าใครขี้เกียจไป restart คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็คลิกทีหนึ่งครับ แล้วเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กดตัว P นะครับ สังเกตที่ชื่อว่า Print Spooler ตัวนี้ครับ แล้วก็คลิกขวา Restart ได้เลย อันนี้คือไม่ต้อง Restart คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ให้เครื่องลูก เชื่อมเครื่องปริ้นมาได้เลยครับ แล้วก็ให้เครื่องลูกเนี่ย เชื่อมปรินเตอร์ผ่านเครื่องแม่ผ่าน drive network ตัวนี้นะครับก็ให้เครื่องลูก connect มาแล้วมันก็จะสามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็คือสรุปก็คือให้เครื่อง host เนี่ยสร้างไฟล์ตัวนี้มา เปลี่ยนชื่อเป็นอันนี้ แล้วเปลี่ยนค่าเป็น0โอเค แล้วก็ restart คอมหรือว่าไป restart service ตัวนี้ครับ คือวิธีนี้ได้ผลครับ คือทดสอบมาแล้วว่าทำได้จริงครับ ก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ